วันเสาร์ที่ 3 มกราคม 2026 วันนี้เรายังอยู่ในช่วง เทศกาลวันขึ้นปีใหม่อยู่นะครับ อยู่ในอาทิตย์แรกแล้วเป็น เรียกว่าสัปดาห์ แรกที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์ว่างั้นเถอะก็ยังอยู่ในช่วงวันหยุดกันอยู่แต่อย่างไรก็ตาม พระศาสนาจักร ได้ มีพิธีกรรม ที่ลำลึกถึง การสมโภชคริสตสมภพยังอยู่ในช่วงบรรยากาศแบบนี้อยู่นะครับหรือว่าอยู่ในบรรยากาศคริสต์มาสอยู่นะครับ ในช่วงนี้ในวันนี้นะครับเราก็ฉลอง พระนามของพระเยซูคริสต์ เราทราบเรื่องราวมาพระเยซูคริสต์นั้นบังเกิดมาเป็นพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ และการที่พระองค์เป็นมนุษย์นั้นพระองค์ก็อยู่ ภายใต้ธรรมบัญญัติ อยู่ภายใต้วัฒนธรรม ที่ไม่ได้ นอกเหนือไปจากความเหนือมนุษย์ว่างั้นเถอะแต่พระองค์เป็นมนุษย์แท้ การที่เป็นมนุษย์แท้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติก็ถือตาม บัญญัติของยิว ว่างั้นเถอะนะครับ ฉะนั้นบัญญัติของยิวนั้นเมื่อให้กำเนิดบุตร ก็ หลังจาก8วันก็ต้องทำพิธีเข้าสุนัต ก็คือการถวาย บุตรชายบุตรหัวปีแด่พระเจ้า ซึ่งนักบุญโจเซฟและพระแม่มารีก็ได้ปฏิบัติตาม แล้วก็มีการพิธีไถ่ถอนนะครับการเป็นบุตรพระเจ้านั้น ครอบครัวที่มั่งมีก็จะใช้ลูกแกะ ส่วนครอบครัวที่ ฐานะเรียกว่ายากจนหรือว่าธรรมดา ก็มักจะใช้นกพิราบหรือนกเขาหนึ่งคู่นี่เป็นแค่ธรรมประเพณีนะครับตามบัญญัติฉะนั้นทุกวัฒนธรรมทุกสังคม ก็จะมีเรื่องนี้ให้เราได้ปฏิบัติกันนะครับ ว่าแล้วแต่วัฒนธรรม เป็นอย่างไรอย่างที่บอกพระเยซูคริสต์ก็ ประสูติมาในวัฒนธรรมเช่นนี้ก็ต้องถือตามวัฒนธรรมแบบนี้นะครับงั้นวันนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การที่เข้าสุนัต ในปัจจุบันวันนี้ทางคริสตศาสนาหรือคริสตชนนั้นไม่ได้เข้าสุนัตนะครับ แต่ว่าเป็นการรับพิธีล้าง อันนี้โดยอำนาจของพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ได้ล้างเราด้วยพระจิตก็คือพิธีศีลล้างบาปเราจึงเกิดใหม่เป็นบุตรพระเจ้าและเราก็จะมีชื่อใหม่ในวันที่เรา ได้รับพิธีล้างบาป ในธรรมเนียมเดิมเมื่อพระเยซูคริสต์นั้นบังเกิดมา8วัน ก็ได้รับชื่อใหม่ การตั้งชื่อนั้นก็ดังที่พ่อได้อธิบายในพระคัมภีร์มา ประกาศกอิสยาห์ ได้ทำนายมาไว้แล้วว่าบุตรพระเจ้าบังเกิดมา เมื่อก่อนพระองค์จะบังเกิดมา700ปี และมีประกาศกอื่นๆด้วยนะครับว่าทำนายถึงลักษณะ ของพระเมสสิยาพระผู้ไถ่ จะเป็นเช่นไร นะครับ และอิสยาห์ได้บอกว่า บุตรพระเจ้านี้จะได้ชื่อว่าอิมมานูเอล อิมมานูเอลนั้นเราก็ทราบอยู่แล้วว่า พระเจ้าประทับอยู่กับเรา พระเจ้าสถิตกับเรา ทีนี้ต่อมา ชัดเจนยิ่งขึ้น การที่พระเจ้าประทับอยู่กับเรานั้นเป็นพันธสัญญาที่นำความรอด มาสู่มนุษยชาติ แต่ว่าจะเจาะจงลงไปนั้น การที่มาเป็นพระผู้ไถ่นั้น เช่นไร ก็ มาถึงสมัยตอนที่ พระเยซูคริสต์นั้นได้มาอยู่ในครรภ์ของพระแม่มารี โจเซฟ ก็เหมือนกับ กำลังจะปฏิเสธเรื่องนี้แต่ทูตสวรรค์มาแจ้งว่า ให้รับบุตรชายนี้ไว้ และท่านจะต้องตั้งชื่อว่าเยซู หรือว่า Jesus นะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องขัดแย้งกัน คำว่าอิมมานูเอลกับ Jesus ด้วยเหตุนี้คำว่า Jesus นั้น ถ้าเขียนตามภาษากรีกนั้น จะบอกว่าจะมีเป็นคำย่อภาษากรีกเรียกพระนาม พระเยซูว่า เฮเอซุสนะครับเยซุสนั่นเอง นะครับการเขียนภาษากรีกก็จะมีคล้ายๆว่าเป็นตัวอักษรกรีก ตัวแรก มีแค่ว่าตัว J หรือว่าตัว I นั่นแหละ แล้วก็ตัว H นะครับแล้วก็ตัวเหมือนกับ S นะครับ นี่ง่ายๆเหมือนกับว่าเป็นคริสโตแกรมนั่นเองก็คือชื่อย่อๆฉะนั้นแต่เมื่อผสมผสานแล้วถ้าออกเสียงนั้น แปลว่า เยซูสนี่ภาษากรีก เขาจึงเอาอักษรตัวแรก ขึ้นมาสั้นๆว่า I ภาษาอังกฤษภาษาละตินนะครับก็คือ I หรือว่า J แล้วตัว H แล้วก็ตัว S ซึ่งภาษาลาตินใช้ประโยคนี้ว่า Jesus Hominum Salvator ถ้าภาษาอังกฤษก็พูดง่ายๆว่า Jesus Savior of Mankind ภาษาไทยของเราแปลง่ายๆก็คือ พระเยซูคริสต์หรือว่าเยซูคริสต์ พระผู้ไถ่แห่งมนุษยชาติ อันนี้ก็ ไม่ขัดแย้งกับคำว่า อิมมานูเอล หรือว่าพระเจ้าประทับอยู่กับเรา เราจึงเห็นสัญลักษณ์เครื่องหมายของนักบวชเจซูอิตนั้น ก็คือ พระนามพระเยซูนี่แหละครับ ก็เลยเขียนตัวสั้นๆว่า IHS มาจากภาษาละตินก็คือ Jesus Hominum Salvator นะครับพระเยซู พระผู้ไถ่มนุษยชาติ ก็คือพระเจ้าประทับอยู่กับเรานั่นเองนะครับ ด้วยความจริงแล้วสัญลักษณ์นี้อาจจะออกเสียง ไม่เหมือนกันนะครับภาษาละตินก็อาจจะบอกว่า Jesus Hominem Salvator หรือบางแล้วแต่ว่าเราจะใช้บริบทไหน บางทีก็ใช้บริบทเป็น Hominum แต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็น Jesus Hominem Salvator เอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับว่า พระนามพระเยซูเจ้านั้นสำคัญมาก สำหรับคริสตชนนั้น เราเองนั้นได้ชื่อว่าคริสตชนหรือว่าคริสเตียน นะครับคำว่าคริสเตียนอสนั้น เป็นนามที่เราได้รับมาตั้งแต่ภาษาจากเริ่มต้นที่เมืองอันทิโอก ที่เรียกว่าผู้ที่ติดตามเป็นศิษย์พระเยซูเจ้านั้น ก็มีนามว่าคริสตชน นะครับก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้เราต้อง ไต่ตองสั้นๆง่ายๆก็คือ ถ้าเราออกนามพระเยซูเมื่อไหร่ ซาตานต้องหวั่นกลัวเพียงนั้น วันนี้ในพระวรสารนะครับ เราได้ฟังพระวรสาร ซึ่งนำมาจาก นักบุญจร เริ่มต้นบทที่หนึ่งเลยนะครับว่าก็ออกแปลกใจ เพราะว่าเราอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเป็นช่วงเป็นเอาตอนนี้มา ก็เพราะว่า เกี่ยวโยงกันนะครับว่า ในสมัยที่ประชาชนกำลังรอคอยพระผู้ไถ่ และต้องการจะทราบว่าพระผู้ไถ่นั้นเป็นผู้ใด นะครับก็จึงมา ที่สุดแล้วก็คือในองค์พระเยซูนั่นเอง ฉะนั้น แม้กระทั่งว่า นักบุญจอห์นบัพติสต์นั้นเป็น ผู้ที่นำทางล่วงหน้ามา ตามที่ประกาศก ได้บอกเอาไว้ว่า จอห์นบัพติสต์มา เหมือนกับเอลีจา เพื่อจะมาเตรียมทางให้พระผู้ไถ่ และในช่วงนั้นประชาชนก็ติดตามใกล้ชิด ก็เข้าใจผิดว่าจอห์นแบปติสต์นั้น คือพระผู้ไถ่ แต่จอห์นบัพติสต์ด้วยความที่ ถ่อมตัวและยอมรับความเป็นจริงว่า ตัวเองไม่ใช่พระผู้ไถ่ จึงบอก สมัยนั้นจอห์นบัพติสต์ก็มีศิษย์ติดตามมากมายทีเดียวนะครับตัวอย่างเช่นนักบุญแอนดรู ตัวอย่างเช่นนักบุญจอห์นอัครสาวก และยังมีนักบุญมีบุคคลสำคัญ ติดตามจอห์นบัพติสต์นะครับจอห์นบัพติสต์นั้น อยู่ที่เรียกว่าที่เปลี่ยว จำศีลภาวนาอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็ยังทำพิธีล้างในแม่น้ำจอร์แดน คนกลับใจเปลี่ยนสภาพชีวิตตามที่ท่านมาเทศสอน เป็นเสียงร้องในที่เปลี่ยวเรื่องราวก็เป็นแบบนี้ แต่ว่า เราก็ทราบประวัตินะครับ จอห์นแบปติสต์นั้นเกิดมาจาก นางเอลิซาเบธและเซการิยา นี่เป็นสมณะนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์มากมาย เราฟังพระวรสารก่อนวันคริสต์มาสเกี่ยวกับเรื่องการเกิดมาของจอห์นบัพติสต์ แล้วจอห์นบัพติสต์เกิดมาในลักษณะพิเศษมาก แต่ขณะ จอห์นบัพติสต์ก็เป็นญาติกับพระเยซูเจ้า ก็คือ นางเอลิซาเบธ กับ พระแม่มารีก็เหมือนกับเป็นลูกผู้พี่ผู้น้องกัน ฉะนั้นพระแม่มารีเป็นมารดาของพระเยซูคริสต์มารดาพระเจ้านี่แหละ แต่ว่าตั้งแต่เติบโตมาจอห์นบัพติสต์กับพระเยซูอาจจะพบกันตลอดเวลานะครับ รู้จักกันมากมาย แต่ว่า จอห์นบัพติสต์ก็ยังไม่รู้ได้ซ้ำไปว่า พระเยซูคริสต์นั้นเป็นบุตรพระเจ้า เป็นพระเมสสิยา ไม่รู้ มารู้ก็ ตอนที่ประชาชนเข้ามารับพิธีล้างและตัวพระเยซูคริสต์ก็มาขอรับพิธีล้างในแม่น้ำจอร์แดนด้วย ในเวลานั้น พระจิตเจ้าได้ประทับอยู่ และได้เผยแสดงให้เห็นว่านี่แหละบุตรพระเจ้าเป็นพระผู้ไถ่ จอห์นบัพติสต์จึงรู้ว่าเป็นญาติของตัวเองนี่เอง ที่เป็นพระเมสสิยา นะครับ และ ตั้งแต่นั้นมาจอห์นบัพติสต์ก็ได้ บอกกับศิษย์ของตัวเองว่า ให้ไปติดตามผู้นั้นเถอะ คือไปติดตามพระเยซูเพราะว่านี่ ให้ดูที่นี่นี่แหละ คือ ลูกแกะของพระเจ้า ที่จะมาไถ่บาปของโลกนี่แหละเป็นบริบทในวันนี้ที่เราได้ฟัง ดังที่พ่อได้อธิบายพระคัมภีร์ไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง การที่พระเยซูคริสต์นั้น บังเกิดมาใน พูดง่ายๆว่า คอกเลี้ยงสัตว์ และก็ในขณะที่เกิดที่นั่น ได้ถูกวางไว้ในลางหญ้า ถูกพันไว้ด้วยผ้าอ้อมพิเศษ และบรรดาผู้เลี้ยงแกะ ได้ รับ เรียกว่าการผลักดันแจ้งจากทูตสวรรค์ให้ไปเข้าเฝ้าเพื่อเป็นพยาน และเห็นเด็กน้อยคนหนึ่ง ถูกห่อด้วย ผ้า นะครับและก็วางไว้ในลางหญ้า จึงเป็นเครื่องหมายตั้งแต่ต้นแล้วว่าพระเยซูเจ้าเกิดมา จะเป็นลูกแกะพระเจ้าเพราะอะไร เพราะว่าผู้เลี้ยงแกะเหล่านี้ เป็นผู้ที่ต้องเตรียม เรียกว่าลูกแกะ ที่เบธเลเฮมนะครับ เพื่อจะนำไป ที่วิหารที่เยรูซาเล็ม ในการถูกฆ่าในวันปัสกาทุกปีดังที่พ่ออธิบายไว้ ปีหนึ่งก็ประมาณ 256,000 ตัว เอาไปฆ่า และนี่จึงเป็นเครื่องหมายว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นลูกแกะ ที่บริสุทธิ์ที่ไร้มลทินตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ฉะนั้นวันนี้แหละ จอห์นบัพติสต์ก็มีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้วว่าลักษณะของพระผู้ไถ่บาปนั้น จึงมีลักษณะ เป็นเหมือน ลูกแกะที่ไร้มลทิน นะครับ จึงได้ชี้ให้บรรดาศิษย์ว่านี่คือลูกแกะพระเจ้าที่มาไถ่บาปเรา ฉะนั้นทุกครั้งที่เราไปร่วม พิธีบูชาขอบพระคุณนั้น เราก็ จะได้เห็นว่า ผู้ประกอบพิธีก็คือสมณะคุณพ่อเนี่ยแหละสดาบริกร ได้ชูแผ่นปังขึ้นมา ก็เป็น พระเยซูเจ้าที่ถูกตรึงกางเขนประดุจดัง ลูกแกะที่ไร้มลทิน ซึ่งมีนามว่า เจซุส โฮมิเนมซันวาตอ ก็หมายถึงพระเยซูคริสต์ พระผู้ไถ่มนุษยชาติเปรียบประดุจลูกแกะของพระเจ้านี่จึงเป็นนาม Jesus หรือนามเยซู นี่ก็เป็นวันนี้แหละเป็นวันที่เราเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ นั้นพ่อก็ขออธิบายอาจจะ ไม่ทราบว่าทำความสับสนให้พี่น้องหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็จากการไตร่ตรองดูเอาแค่จำเรื่องเดียว ว่านาม เยซูสหรือเจซูนั้น ก็แปลว่าพระผู้ไถ่มนุษยชาติ และการไถ่มนุษยชาตินั้นก็เปรียบประดุจ ลูกแกะ ที่ไร้เดียงสาบริสุทธิ์ มารับเคราะห์กรรมมารับบาปของมวลมนุษย์ทุกคน เพื่อถวายแด่พระเจ้าเพียงครั้งเดียวและตลอดไป คือตั้งแต่นั้นมา ไม่มีการฆ่าแกะที่วิหารอีกเป็นแสนตัวต่อปีฉะนั้นการฆ่าแกะแต่ละปีนั้น ก็เหมือนกับฆ่าแล้วก็ผ่านไปฆ่าแล้วผ่านไป นะครับไม่ได้เป็นการชำระ บาปอะไรให้หมดสิ้นไป นอกเหนือจากผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่ ที่เป็นเหมือนลูกแกะถูกฆ่าเพียงครั้งเดียว ไถ่บาปเรานำความรอดมาสู่มนุษยชาติตลอดกาลนิรันดร พ่อถวายบูชาขอบคุณในวันนี้นะครับ สำหรับ ทุกครอบครัว ที่ตั้งใจที่เริ่มต้นปีใหม่เริ่มต้นด้วยการชำระหัวจิตหัวใจของเรา ให้ ใสสะอาด ให้เราได้สำนึกในพระเมตตาในบุญคุณเป็นลูกกตัญญูต่อพระเจ้า ที่พระองค์ลงมาไถ่เรา มวลมนุษย์ให้ หมดสิ้นบาปตลอดไป นะครับ และพ่อถวายบูชาตามที่มีหลายบุคคลได้ขอคำภาวนาเข้ามาในวันนี้นะครับ ว่าขอให้ ได้รับพระพรจากพระเจ้าพ่อไม่ลืม คนเจ็บคนป่วยนะครับโดยเฉพาะอย่างคิดถึงพรุน นะครับอังสวานนท์ นะครับแล้วก็คิดถึงคนเจ็บทุกปวดทุกคนแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าจะเป็น ผู้สูงวัยโดยเฉพาะนะครับ ก็ขอพระเมตตาพระเจ้าอันยิ่งใหญ่ มาสู่ชาวเราทุกคน ถวายบูชาในวันนี้สำหรับสรุปวัดพระนามกรพระเยซูด้วยนะครับที่บ้านแป้งสิงห์บุรี และถวายบูชาขอบคุณในวันนี้ สำหรับ ผู้ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ยากต่างๆในชีวิต ขอให้พระนามพระเยซู ได้ขับไล่ซาตาน ขับไล่ปีศาจออกไปให้พ้น จากการประจนล่อลวงในนามของพระเยซูนี่แหละพระผู้ไถ่มนุษยชาติ ทำให้ทุกคนรอดปลอดภัย นะครับ และในพระนามพระเยซูนี้ก็ขอให้พี่น้องได้รับพระพรมากมาย พ่อภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับ วันที่3 มกราคม นะครับ และขอพระเจ้าได้ ฟังคำภาวนา ทุกคนที่วอนขอพระองค์ในวันนี้ อาเมน